Fury หรือที่รู้จักกันในชื่อ Crow of Chaos เป็น Demonic Beast ที่เป็น Chaos Undivided ที่เกิดจากเศษพลังงานวาร์ปและอารมณ์ที่รวมตัวกัน โดยปกติสิ่งมีชีวิตที่มีปีกและกรงเล็บเหล่านี้สามารถอัญเชิญด้วยพิธีกรรมลึกลับได้ ทว่า Fury เองก็สามารถถูกอัญเชิญออกมาได้เช่นกัน แต่แหล่งพลังงานนั้นจะแตกต่างออกไปจาก Chaos Demon อื่นๆ ที่มีร่างและตัวตนอยู่ภายในวาร์ปณอาณาเขตของเทพของตนเอง แต่ Fury นั้นไม่มีเทพของพวกมัน ด้วยความที่เป็น Chaos Undivided และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทำให้ Fury นั้นไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับอาณาเขตแห่งความโกลาหล ในหมู่ Inquisitor มากมายที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลึกลับ ได้อธิบายลักษณะและธรรมชาติของ Fury ไว้ว่า Fury นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากดวงวิญญาณของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่รับใช้ Chaos God เพื่อหวังว่าจะได้รับพรหรือประโยชน์แก่ตนเอง แต่ทว่าเมื่อพวกมันพ่ายแพ้และเทพแห่งความมืดไม่เหลียวแล ดวงวิญญาณของพวกมันก็จะไม่สามารถเข้าไปภายใน Realm of Chaos ได้ และต้องร่อนเร่อยู่ภายในมิติวาร์ปไปชั่วนิรันดร์ และเมื่อถึงวาระที่เหมาะสม พวกมันก็จะได้รับสิทธิ์ให้ใช้ชีวิตไปชั่วนิรันดร์ภายในวาร์ปในฐานะสิ่งมีชีวิตคล้ายกากอยที่ล่องลอยตามกระแสวาร์ปอันไม่แน่นอนของ Immaterium Fury มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ แต่มีหลังค่อม Fury มีปีกคล้ายกับค้างคาวซึ่งสามารถใช้บินในอากาศได้ พวกมันมีใบหน้าและปากที่มีกรามยาวที่เต็มไปด้วยฟันและเขี้ยวที่ยื่นออกมา มีขนสีดำบริเวณแผงคอไล่ตั้งแต่เขาที่สั้นที่สุดไปจนถึงโคนของกระดูกสันหลัง Fury มีธรรมชาติที่แปลกประหลาด เนื่องจากไม่ได้เกิดจากพลังงานของ Chaos ของเทพแต่ละตน ทำให้มันมีสีที่ไม่แน่นอน สีบนร่างกายของพวกมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสของวาร์ป แต่ส่วนมากจะพบเห็นมันในสีดำและแดงมากที่สุด แต่กระนั้นก็ยังมี Fury อยู่จำนวนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมกับเทพแห่งความมืด ดังนั้นเมื่ออยู่ในกองทัพ Fury ถูกจัดให้เป็น Lesser Demon ที่ต่ำที่สุดในหมู่ Lesser Demon ด้วยกัน เนื่องจากพวกมันไม่ได้สังกัดเทพแห่งความมืด และไม่มีพลังงาน Chaos เป็นของตนเอง ทำให้พวกมันถูกจัดว่ามีชนชั้นที่ต่ำที่สุดในหมู่ Lesser Demon ด้วยกัน และถูกจัดว่าเป็น Demonic Beast ในสนามรบ Fury จะออกล่าบนท้องฟ้า พวกมันจะเน้นการซุ่มโจมตีเป้าหมายจากด้านบน เนื่องจากมีพลังน้อยกว่า Demon ทั่วไป ทำให้พวกมันไม่มีพลังมากพอที่จะต่อกรกับ Space Marine หรือเหล่าหน่วยรบพิเศษต่างๆของมนุษย์ ดังนั้นพวกมันจึงเน้นการโจมตีเป็นกลุ่ม และเพ่งเล็งเป้าหมายไปยังผู้ที่อยู่ตัวคนเดียวเป็นหลัก เนื่องจากธรรมชาติของ Fury ที่ไม่แน่นอน และพวกมันไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งทำให้พวกมันไม่ได้รับการคุ้มครองจากพลังงานของ Immaterium และต้องทุกข์ทรมานไปตลอดกาล วิธีเดียวที่จะทำให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดนั้นคือการฆ่า ไม่ว่าจะฆ่าพวกเดียวกันหรือฆ่า Demon ด้วยกันเอง แต่สำหรับ Fury บางจำพวกที่อ่อนแอจนไม่สามารถต่อกรกับ Demon ด้วยกันได้เลย พวกมันจะคอยมองหาจุดที่กำแพงของมิติความเป็นจริงอ่อนแอที่สุด เพื่อที่จะส่งตัวเองเข้าสู่มิติความเป็นจริง ดังนั้น Fury มักจะเป็นหนึ่งใน demon ตนแรก ๆ ที่ปรากฏตัวใกล้กับ Warp Gate ที่เปิดออก หรือเมื่อ Gallery Field เริ่มอ่อนแอและใกล้แตกดับ เมื่อ Fury ปรากฏตัวในมิติความเป็นจริง พวกมันจะออกไล่ล่ามนุษย์เพื่อระบายความโกรธและความทุกข์ทรมาน เมื่อรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ พวกมันจะสังหารทุกอย่างที่หาได้เพื่อดับความกระหายภายในตัว และเพื่อหวังว่าสักวันเทพแห่งความมืดจะหันมาเหลียวแลมอง แม้จะต้องเจ็บปวดจากกระแสของ Immaterium แต่ความทุกข์ทรมานของพวกมันสามารถบรรเทาได้ หาก Chaos God ปรารถนาจะให้พวกมันมาเข้าร่วมการศึก เมื่อเป็นเช่นนั้นเทพแห่งความมืดจะส่งฝูง demon ของตนออกกวาดล้างพื้นที่รกร้างภายใน Immaterium เพื่อนำตัว Fury มา และเมื่อพวกมันได้เข้าร่วมกับ Chaos God รูปลักษณ์ของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปตามเทพองค์นั้นๆ วิธีการนำ Fury มาใช้ของ Chaos God แต่ละตนนั้นก็ล้วนแล้วแต่จะปรารถนา มียุทธวิธีการรบอันพิสดารมากมายที่พวก demon ใช้ในการรบ หากไม่มีคำสั่ง ฝูง Fury จะวนเวียนอยู่เหนือสนามรบราวกับนกแร้งเพื่อรอจุดอ่อน Fury สามารถสัมผัสได้ถึงความกลัวและกลิ่นของความอ่อนแอ และโดยทั่วไปจะโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่ได้รับบาดเจ็บ อยู่ตัวคนเดียวหรือกำลังหลบหนี แต่ทว่าในขณะที่ฝูง Fury กำลังโจมตีผู้เคราะห์ร้ายอยู่นั้น หากเหยื่อมีความกล้าหาญที่มากพอและยืนหยัดต่อสู้ ก็สามารถปราบและขับไล่พวกมันได้ไม่ยาก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ Fury หวาดกลัวที่สุด ก่อนที่พวกมันจะหนีไปและหาเหยื่อที่อ่อนแอกว่า การกระทำเช่นนี้แม้ในหมู่ demon ด้วยกันเองก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่น่าละอายเป็นอย่างมาก demon หลายตนรู้สึกรังเกียจการกระทำที่ขี้ขลาดของพวก Fury โดยเฉพาะพวก Demon of Khorne พวกมันจะไม่อดทนต่อการกระทำที่น่ารังเกียจนี้ และจะพากันสังหารหมู่เหล่า Fury อย่างไร้ปราณีแม้จะเป็น demon ที่อยู่ในกองทัพเดียวกันก็ตาม เป็นชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของเหล่า cultist ผู้อ่อนแอ และนี่คือปลายทางแห่งความพ่ายแพ้ในเส้นทางของข้ารับใช้ Chaos God และนี่คือเรื่องราวของ Fury ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame